ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับหรือจะช่วยค่านิยายได้ที่ True Money Wallet 091 010 5266 ขอบคุณครับ เวทคัมทูโนเวลบทที่ 526 เจ้าหนุ่มสนใจฝึกทำอาหารกับข้าหรือไม่ เมื่อตระหนักถึงการถือกำเนิดใหม่ของมหาเทพหุ่นกลไปชิวหอรานเข้าสู่เขตแดนจิตสำนึกอย่างใจเย็นเขาได้พบสถานที่เงียบสงบก่อนจะเริ่มสลักโซ่ตรวนพันธนาการของจักรพรรดิเซียนสู้หัวบนจิตสำนึกที่ถือกำเนิดใหม่นี้ ไปชิวหอรานดำเนินการอย่างรวดเร็วและไม่ได้ผนึกความคิดซับซ้อนใดลงไปมหาเทพหุ่นกลที่ถือกำเนิดใหม่คราวนี้มีเพียงหนึ่งเดียวที่ต้องยึดมั่นคือฟังคำสั่งทั้งหมดของโลกเซียนและเขา ในที่นี้คือไปชิวหอรานส่วนโลกเซียนโดยธรรมชาติแล้วย่อมเป็นผู้ปกครองของโลกเซียนแน่นอนตามลักษณะของโซ่ตรวนพันธนาการแล้วจักรพรรดิเซียนสู้หัวนี้คือบุคคลที่ไปชิวหอรานคิดว่าสามารถเป็นตัวแทนของโลกเซียนได้ หลังจากร่ายมนต์เสร็จสิ้นไปชิวหอรานและถังรั่วเวยก็เข้าใกล้แนวหน้าของโลกเซียนแล้วเป็นเวลากว่า1 ปีที่จิตสำนึกของมหาเทพหุ่นกลค่อยๆเติบโตขึ้นสู่ความคิดที่เป็นของตนเองได้มันตระหนักรู้ถึงเจตจำนงของตนเองที่ขยายออกไปกว้างใหญ่ไพศาลศูนย์กลางคือราชสำนักหุ่นกล ความเร็วของมันดูน่าอัศจรรย์นักแต่สำหรับมนุษย์แล้วทารกเพิ่งจะเรียนรู้วิธีคลานเท่านั้น มันยากสำหรับมหาเทพหุ่นกลองค์ใหม่ที่จะควบคุมกองกำลังทหารขนาดใหญ่ที่เหลือเพียงไม่กี่แห่งได้ในปัจจุบันแต่อย่างไรก็ตามความคิดของมันก็ยังเชื่อมเอาไว้หากเป็นการควบคุมจากเจตจำนงก็ยังสามารถทำได้อยู่ ดังนั้นภายใต้คำแนะนำของไปชิวหอรานและเล่อเจิ้งเทียนจิตสำนึกใหม่ของมหาเทพหุ่นกลจึงเริ่มออกคำสั่งต่อกองกำลังทั้งหมดภายในดินแดนราชสำนักหุ่นกลเดิมให้เริ่มเคลื่อนไหวพวกมันถอนตัวออกจากดินแดนพร้อมกับมุ่งหน้าสู่เขตแดนการปกครองของโลกเซียนภายในเขตแดนจิตสำนึกก่อนจะมอบสถานที่ว่างเปล่าเดิมขนาดใหญ่ให้กับชาวนครสวงสวรรค์ในฟองอากาศจัดการ จุลภาคภายใต้คำสั่งของมหาเทพหุ่นกลเหล่าสิ่งมีชีวิตกายสีฟ้าอาศัยอยู่ในโลกวัตถุขนาดใหญ่และมีอารยธรรมของตนพวกเขาไม่เคยทราบถึงความคืบหน้าของสถานการณ์แต่จู่ๆวันหนึ่งก็ได้ยินข้อความแปลกประหลาดทางของมหาเทพหุ่นกลวันนี้ ข้อความค่อนข้างยาวและความยาวนั้นไม่สอดคล้องกับนิสัยเดิมของมหาเทพหุ่นกลที่เคยเป็นมาตลอด เนื้อหาขององค์การแถลงการส่วนใหญ่คือการขอโทษอย่างจริงใจต่อสิ่งมีชีวิตทางวัตถุจำนวนมากที่ถูกมหาเทพหุ่นกลกักขังก่อนจะประกาศว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมหาเทพหุ่นกลจะออกไปจากโลกนี้และสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาภายในนครสวงสวรรค์ในฟองอากาศจะเป็นอิสระและจะเป็นผู้ปกครองโลกทั้งใบอย่างแท้จริง หลังจากออกแถลงการนี้แล้วไว้สิ่งอำนวยความสะดวกที่สำคัญบางอย่างของหุ่นกลก็เสร็จสิ้นการเปลี่ยนแปลงก่อนที่มันจะค่อยทะยานขึ้นสู่อากาศด้วยเปลวไฟยาวเป็นเส้นก่อนจะเดินทางผ่านรอยแยกของท้องฟ้าบนโลกใบนี้ไป เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นชาวอารยธรรมหลานผีไม่ได้รู้สึกถึงความสุขที่ได้รับอิสรภาพเลยพวกเขาทั้งหมดอยู่ในความตื่นตระหนกสุดพรรณนา แม้ว่ามหาเทพหุ่นกลจะกล่าวขอโทษพวกเขาและอ้างว่าทั้งหมดคือความผิดของตนแต่ความจริงแล้วในปัจจุบันพวกเขาทั้งหมดถูกทอดทิ้งโดยเทพเจ้าที่ตนนับถือจึงนับว่าถูกทอดทิ้งอย่างสมบูรณ์ และข้อเท็จจริงนี้ทำให้ชาวอารยธรรมหลานผีหลายคนมองว่าทั้งหมดคือความผิดพลาดของพวกเขาเองและบางคนก็เริ่มกล่าวถ้อยคำไร้เหตุผล หลังจากที่ยานนาวาของนครสวงสวรรค์ลงจอดภายในโลกของเผ่าอารยธรรมหลานผีเมืองหุ่นกลของเผ่าอารยธรรมหลานผีทั้งหมดที่เห็นต่างตื่นตกใจ ชาวอารยธรรมหลานผีนับไม่ถ้วนมารวมตัวกันที่ลานกว้าง พวกเขาไม่กินดื่มหรือทำสิ่งใดทั้งหมดเอาแต่เงยหน้ามองท้องฟ้าด้วยความสับสน พร้อมกับครุ่นคิดบางสิ่ง บางครั้งจะมีเผ่าอารยธรรมหลานผีบางคนตะโกนคำรามบ้าคลั่ง ก่อนจะวิ่งไปที่ขอบของลานกว้าง กระโดดออกไปนอกรั้วเมื่อมีคนเริ่มกระทำจึงมีผู้คนอีกมากมายเริ่มเลียนแบบด้วยการวิ่งตาม ด้านล่างของเมืองเผ่าอารยธรรมหลานผีรวมตัวกันกลายเป็นสายน้ำอยู่บนถนน ร่างของชาวอารยธรรมหลานผีที่ร่วงหล่นลงมาตายกองเกลื่อนอยู่บนพื้นดิน ผู้นำคนใหม่รีบเร่งที่จะแก้ไขวิกฤตของโลกใบนี้ เมื่อพวกเขามาถึงลานกว้างที่ชาวอารยธรรมหลานผีใช้รวมตัวกัน บุคคลที่เป็นผู้นำคนใหม่ที่ไปชิวหอรานและถังรั่วเวยเคยพบมาก่อน เขาคือชายชราผิวสีฟ้าซึ่งเป็นผู้คุมขังภายในเรือนจำเซินลาตาที่หนึ่ง เขาเดินตรงไปที่ลานกว้างจุดสูงสุดของเมืองหลวง สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยชาวอารยธรรมหลานผีที่เผยสีรอหน้าว่างเปล่า แววตาไร้ความรู้สึกใดทั้งหมดกำลังสับสนถึงอนาคตที่จะมาถึง และสูญสิ้นความหวังในการมีชีวิต ชายชราแอบโศกเศร้าเล็กน้อยแต่เขาก็พยายามรวบรวมสติแล้วเผชิญหน้ากับสหายร่วมเผ่าพันธุ์ก่อนจะกล่าวถาม สหายร่วมเผ่าพันธุ์ข้าในที่สุดวันนี้พวกเราก็ได้รับอิสระเสียที เหตุใดพวกเจ้าจึงแสดงออกเช่นนั้น ไม่มีใครตอบคำถามของเขาและชาวอารยธรรมหลานผีสองสามคนที่ไม่ได้สับสนเหลือบมองเขาด้วยแววตาว่างเปล่า ก่อนจะค่อยๆเบือนหน้าหนีแล้วเงยหน้ามองท้องฟ้าเช่นเคย ชายชราชาวอารยธรรมหลานผีไม่คิดท้อถอย เขาเดินตรงไปท่ามกลางคนเหล่านั้นพร้อมกล่าวถามทีละคนด้วยความอดทน ในที่สุดชายหนุ่มอารยธรรมหลานผีคนหนึ่งก็ตอบคำถามของเขา ท่านผู้เฒ่าพวกเรามองไม่เห็นอนาคตข้างหน้า ชายหนุ่มกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงไร้พลังและสิ้นหวังนัก มหาเทพหุ่นกลกำหนดชีวิตของพวกเราเนิ่นนานแล้ว ให้พวกเรากินสวมเสื้อผ้าเดินนั่งนอนและคอยอวยพรให้พวกเราเติบโตอย่างแข็งแรง สิ่งต่างๆล้วนได้รับจากพรสวรรค์ของมหาเทพหุ่นกล และเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของพวกเราคือการเป็นผู้รับใช้มหาเทพหุ่นกลผ่านพิธีบรรลุ เวลานี้มหาเทพหุ่นกลจากไปแล้วผู้ใดจะเลี้ยงดูเรา ผู้ใดจะมอบเสื้อผ้า แล้วเมื่อเราเติบใหญ่ขึ้นเราจะภักดีต่อใคร เป็นคำถามที่ดี แน่นอนพวกเราจะทำอาหารกินเองทอเสื้อผ้าใส่เองและเมื่อพวกเราเติบโตเราก็จะภักดีต่อตนเองต่ออารยธรรมของเราเผ่าพันธุ์ของพวกเรา ชายชราผิวสีฟ้ามองชายหนุ่มที่กำลังสับสนพร้อมเอื้อมมือไปตบไหล่เขา เริ่มจากตอนนี้เลย เจ้าหนุ่มข้าคิดว่าเจ้ามีคุณสมบัติที่ดี ทำไมเจ้าไม่ลองมาฝึกทำอาหารกับข้าดูล่ะ จุลภาค มหาเทพหุ่นกลทั้งหมดถอนตัวไปยังเขตแดนจิตสำนึก ภายในโลกเซียนจึงเต็มไปด้วยพวกมันมากมาย นี่คือข้อตกลงที่เล่อเจิ้นเทียนตกลงกับไปชิวหอราน และผู้นำนครสวงสวรรค์ในฟองอากาศหงหลิง ซึ่งสำหรับโลกเซียนแล้วด้วยข้อตกลงนี้ถือว่าเป็นผลกำไรมหาศาล ภายในความว่างเปล่าอันไกลโพ้นขนาดของเขตแดนต่างๆไม่ได้มีความหมายมากนักบางครั้งก็มีจำกัดบางครั้งโลกวัตถุนับไม่ถ้วนก็ทับซ้อนกัน แต่ในบางครั้งก็มีโลกกว้างใหญ่นับไม่ถ้วนดำรงอยู่ กำลังคนในปัจจุบันของโลกเซียนนั้นห่างไกลจากคำว่าเพียงพอ ดินแดนที่ขาดการปกครองเป็นเพียงแหล่งน้ำที่แห้งขอด ต้นไม้ไร้รากและไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงว่าจะมีราชสำนักหุ่นกลอีกแห่ง ในเวลานี้ หากมีราชสำนักหุ่นกลขึ้นมาอีกครั้ง ความสามารถในการควบคุมของโลกเซียนจะลดลงถึงจุดต่ำสุดอย่างแน่นอน ดังนั้นแทนที่จะบังคับให้รวมดินแดนกว้างใหญ่ในอดีตของราชสำนักหุ่นกลเข้ากับดินแดนแห่งโลกเซียน จะเป็นการดีกว่าหากมอบมันให้กับนครสวงสวรรค์ในฟองอากาศเป็นการตอบแทน ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของนครสวงสวรรค์ มันจึงเป็นเรื่องยากที่จะควบคุมดินแดนเดิมของราชสำนักหุ่นกลทั้งหมดได้โดยสมบูรณ์ หลังจากหุ่นกลถอนตัวออกไปมันทิ้งหุ่นกลทารกยักษ์มากมายที่กำลังเฝ้ารออาหารเอาไว้ แม้ว่าไปชิวหอรานและนครสวงสวรรค์จะทำข้อตกลงกันว่าสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานจะถูกทิ้งไว้เพื่อไม่ให้เหล่าทารกยักษ์เหล่านี้อดตายแต่หากจะทำให้ดินแดนแห่งนี้กลับมารุ่งเรืองเช่นเดิมเกรงว่าจะต้องใช้เวลานับหมื่นปีสำหรับชาวนครสวงสวรรค์ อย่างน้อยในอนาคตอีกนับหมื่นปีนครสวงสวรรค์จะอยู่ในสภาวะอ่อนแอโลกเซียนจึงจะควบคุมเขตแดนจิตสำนึกโดยมีอาจารย์อสูรมาช่วยป้องกันแนวปราการโดยรอบอีกทั้งชาวนครสวงสวรรค์จะสามารถช่วยให้เป็นเกราะต้านทานให้กับโลกเซียนได้ ดังนั้นในอนาคตอันใกล้สถานการณ์โดยรอบของโลกเซียนจึงมีความมั่นคงอย่างยิ่งและในที่สุดก็จะสามารถเข้าสู่ความรุ่งโรจน์ บทที่527ชีวประวัติของจักรพรรดิเซียนสู้หัว หลังจากเสร็จสิ้นกับเรื่องราวของราชสำนักหุ่นกลแล้วไปชิวหอรานจึงกลับบ้าน จากนั้นในยามเช้าที่แสนสบายไปชิวหอรานได้รับจดหมายจากจักรพรรดิเซียนองค์แรกไปลี่ จดหมายดังกล่าวถูกนำมาโดยเซียนหงเฉินหลังจากได้รับแล้วไปชิวหอรานเปิดซองจดหมายเพื่ออ่านในทันที ท่านอาจารย์ลองคาดเดาดูว่าท่านจะเชื่อข้าหรือไม่เมื่อวันก่อนข้าตกใจมากที่ได้ทราบข่าวว่าท่านอาจารย์ยึดครองราชสำนักหุ่นกลสำเร็จกล่าวถึงหุ่นกลข้าอดไม่ได้ที่จะเตือนผู้คนให้นึกถึงสิ่งโง่เขลาของข้าที่มันสร้างหุ่นกลขึ้นมา ในคราวแรกเขาสร้างหุ่นกลเพื่อประโยชน์ของโลกเซียนเพื่อช่วยเรากำจัดอาจารย์อสูร แต่เมื่อข้ามาถึงแดนเซียนกลางข้าพบว่ามีเหล่าเซียนมากมายกำลังเขียนคำยกยอต่อเขาหลายคนได้อ่านและนั่งหัวเราะกับมันส่วนข้าไม่อาจหัวเราะได้พร้อมทั้งน้ำตาไหลท่วมท้องของตนในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ชีวประวัติของจักรพรรดิเซียนสู้หัวถูกเซียนกลางเขียนขึ้นมาโดยแดนและแดนเซียนทางทิศเหนือจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วทั้งหมดนี้ก็เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมของโลกเซียนและตัวข้าเองหวังว่าท่านอาจารย์จะเข้าใจข้าจึงอยากมีหนังสือของตนเองบ้าง เขาเขียนสิ่งใดหลังจากผ่านจบไปชิวหอรานเผาจดหมายด้วยความสับสนก่อนจะหันมองเซียนหงเฉินผู้ส่งจดหมาย ทำไมเด็กคนนั้นจึงต้องการทำเช่นนี้เขายังอยากจะเป็นผู้โด่งดังอยู่หรือไร น่าจะเป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบขอรับเซียนหงเฉินกล่าวเสียงแผ่ว ทันทีที่อาจารย์ขึ้นสู่สวรรค์อาจารย์และภรรยาขอให้ศิษย์พี่รองจัดเตรียมบุคคลเพื่อเชิญท่านอาจารย์กลับไปอาศัยอยู่ในพระราชวังที่สร้างขึ้นเป็นพิเศษสำหรับเขาแต่ท่านทราบหรือไม่ว่าอาจารย์ต้องการใช้ข้ออ้างบางอย่างเพื่ออยู่ในแดนสวรรค์อื่นและไม่คิดจะกลับไปจึงมีบางสิ่งเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้มีบางคนจากอาณาจักรอื่นมาทำชีวประวัติของศิษย์พี่รองท่านอาจารย์จึงคิดอยู่ในแดนสวรรค์ทิศเหนือเพื่อกระทำสิ่งเหล่านั้น ดีนักไปชิวหอรานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถามอีกครั้ง แล้วผู้ใดในโลกเซียนที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับสู้หัว กลุ่มเซียนผู้มีจิตใจสูงส่งแต่คนหนุ่มสาวคิดว่าตนเองจะสามารถแทนเขาได้แต่กลับไม่เคยมีประสบการณ์ในยุคนั้นและพวกเขาก็เชื่อทันทีที่ถูกคนอื่นหลอกลวง เซียนหงเฉินส่ายศีรษะข้าทราบว่าศิษย์พี่รองชื่นชมศิษย์พี่ใหญ่มากหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นศิษย์พี่ใหญ่เชิญผู้คนเข้าสู่พระราชวังเซียนกลางเพื่อพูดคุยและสั่งสอนด้วยตนเองไม่จำเป็นต้องมีท่านอาจารย์คอยชี้นำอีกแล้วแต่ท่านอาจารย์เพียงแค่ไม่ต้องการกลับไป เจ้าเด็กคนนี้ไปชิวหอรานหัวเราะพร้อมกล่าวต่อเป็นที่ชัดเจนในวันนี้ปัญหาทุกสิ่งที่เกิดล้วนแต่เป็นเพราะเขาไม่อาจควบคุมน้องชายคนเล็กของตนได้ ท่านอาจารย์เก่งกาจนักแต่กลับเจ้าชู้ไม่เบาในสมัยโบราณมนุษย์มีจำนวนน้อยนักแถมยังอายุสั้นแล้วตายตกง่ายดายจึงต้องสืบพันธุ์บ่อยครั้งแต่หากในวันนี้เราใช้ชีวิตเช่นเดิมเราคงทำได้เพียงช่วงชีวิตเดียวหลังจากนั้นคงไร้ซึ่งอารมณ์แล้ว เซียนหงเฉินส่ายศีรษะเล็กน้อยอย่างรู้สึกผิดก่อนจะเอนตัวไปกระซิบแผ่วเบากับไปชิวหอราน ข้ามีบางสิ่งต้องบอกกล่าวกับท่านอย่าได้กล่าวมันกับท่านอาจารย์ข้าเชียวในช่วงหลายร้อยปีที่ท่านอาจารย์ได้กลับชาติมาเกิดใหม่ในโลกวัตถุแห่งความตระหนักรู้และขึ้นสู่จุดสูงสุดของโลกดูเหมือนว่าเขาจะมีสตรีข้างกายอีก 2-3 คน เหลือเชื่อจริงๆไปชิวหอรานถอนหายใจอย่างชื่นชม เขาอาจไม่เคยสัมผัสกับความรู้สึกตายคาอกข้าบังเอิญได้พบกับท่านอาจารย์ ดังนั้นเขาจึงฝากจดหมายนี้มากับข้าให้ส่งถึงท่าน ท่านอาจารย์ข้าได้ยินเขาคุยกับใครบางคนว่าอาจารย์และภรรยาของเขากำลังจะบุกเข้าจับกุมเขา ดังนั้นท่านอาจารย์จึงอยากขอให้ท่านไปช่วยชีวิต อย่างไรแล้วหากมีท่านเป็นอาวุโสอยู่ใกล้ๆคนเหล่านั้นจะไม่กล้าหาญเกินไปนะ เซียนหงเฉินกล่าว ท่านอาจารย์จะไปหรือไม่ขอรับย่อมได้ตอนนี้เซียงเสวี่ยอมอบตำแหน่งผู้ประจำการให้เหมยเฉียวดูแลแล้ว จึงไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่จะให้พวกเขาออกไปข้างนอกชั่วคราว ไปชิวหอรานคิดครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่าอีกอย่างเด็กคนนี้ไร้เดียงสาเสียจริงข้าคิดว่าหลังจากที่ข้าไปแล้วภรรยาทั้งหมดของเขาจะเลิกก่อกวนงั้นหรือ พวกเขาเป็นสามีภรรยากันและเป็นเรื่องปกติที่ชายหญิงจะหมกมุ่นซึ่งกันแอละกัน ในฐานะอาวุโสข้าไม่สามารถเข้าไปจุ้นจ้านเรื่องในครอบครัวผู้ใดได้ ทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติ ท่านอาจารย์นี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่เขาคาดหวัง เพราะสุดท้ายแล้วเขาย่อมรู้ชัดเจน เซียนหงเฉินครุ่นคิดก่อนจะกล่าวต่อ ว่าแต่วันนี้ข้าต้องขอแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์ด้วย ภรรยาที่สองของท่านคงมีความสุขนัก ไม่ทราบว่าเด็กน้อยที่จะมาเติมเต็มในครอบครัวเป็นชายหรือหญิง เป็นชาย ไปชิวหอรานคล้ายไม่พอใจแต่น้ำเสียงของเขาก็ยังเต็มไปด้วยความสุข แม้ข้าจะชอบบุตรสาวมากกว่าแต่ก็ต้องขอบคุณเขาแล้วเวลานี้ภาระของเซียงเสวี่ยอในฐานะประมุขก็เบาบางลง และหลังจากนี้ซี่เซียงก็จะมีน้องชายไว้คอยเล่นด้วย เมื่อถึงเวลาโม่เฉินจะมามอบของขวัญแสดงความยินดีแก่ท่านอาจารย์ เซียนหงเฉินตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ไม่ต้องห่วงข้าหรอกแล้วช่วงนี้เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ไปชิวหอรานมองขึ้นลงพร้อมกล่าวอย่างขบขัน ข้าได้ยินจากศิษย์พี่รองของเจ้าว่าเจ้าเริ่มสนิทสนมกับสตรีอายุมากกว่าคนหนึ่งในแดนเซียนเมื่อเร็วๆนี้ เรื่องนั้นข้าไม่ทราบ เซียนหงเฉินกล่าวติดขัดอย่างลำบากใจ ยังไม่สายเกินไปหากจะกล่าวเรื่องนี้ในอนาคต และโม่เฉินไม่คิดรบกวนอาวุโสแล้ว เขารีบกล่าวลาพร้อมจากไป ขี้อายนัก ไปชิวหอรานส่ายศีรษะพร้อมเดินเข้าไปในบ้าน ก่อนจะแจ้งในทุกคนเตรียมตัวออกเดินทาง จากนั้นไปที่ห้องศึกษาพร้อมกับหยิบวัตถุเวทสื่อสารขึ้นมาวางบนโต๊ะ เขาเปิดใช้การสื่อสารพร้อมกล่าวคำ เจ้าอยู่ที่นั่นหรือไม่ สถานการณ์เป็นเช่นบ้างวันนี้ ลำแสงของยันกระพริบชั่วขณะจากนั้นไม่นานเสียงของจื้อเซียนดังออกมาจากวัตถุเวทสื่อสารที่ถูกแปลงโฉมใหม่จากห้องทดลองของโลกเซียน สวัสดีเหล่าไปงั้นหรือ วันนี้ทุกอย่างปกติดี บุคคลที่สื่อสารกับไปชิวหอรานคือจื้อเซียนที่หายตัวไปนาน เมื่อไปชิวหอรานตัดสินใจพาถังรั่วเวยข้ามปราการป้องกันราชสำนักหุ่นกลและลอบเข้าสู่อาณาเขตของมหาเทพหุ่นกล จื้อเซียนผู้ที่อยากรู้อยากเห็นและปรารถนาจะเห็นทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้จึงร้องที่จะวิ่งตามเขา แต่เมื่อพิจารณาว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นงานลับ มันจึงค่อนข้างสะดุดตาหากจะนำกะโหลกที่ชัดเจนว่าเป็นของเผ่าพันธุ์มนุษย์ห้อยไปด้วย ดังนั้นไปชิวหอรานจึงเก็บจื้อเซียนไว้ที่นี่ ให้เขาเป็นผู้สำรวจโบราณคดีต่างๆในโลกใบนั้นร่วมกับเซียนหงเฉินเพื่อขุดหาซากปรักหักพังของอารยธรรมที่สาบสูญในเขตแดนจิตสำนึกอีกด้านหนึ่ง หลังจากที่มหาเทพหุ่นกลองค์ใหม่ค่อยๆถอนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆออกกองทหารของราชสำนักหุ่นกลจึงเข้าสู่เขตแดนจิตสำนึก ก่อนจะหลอมรวมเข้ากับโลกเซียนจื้อเซียนรีบๆไปที่นั่นพร้อมกับกล่าวพูดคุยล้วงความลับของมหาเทพหุ่นกลองค์ใหม่ ก่อนที่จะเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าราชสำนักหุ่นกลมีโครงสร้างแบบใด ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เขาเฝ้าใฝ่ฝันถึงมาตลอด หลังจากที่ความปรารถนาเป็นจริงแล้ว ชายผู้นี้จึงกลับสู่ทีมสำรวจโบราณคดีเพื่อค้นหาสิ่งใหม่ที่ไม่รู้จัก อารยธรรมที่สาบสูญล้วนแต่เป็นผลงานยิ่งใหญ่ที่ถูกทิ้งไว้ภายในเขตแดนจิตสำนึกแห่งนี้ เนื่องจากการสร้างกำแพงแห่งความตระหนักรู้อาจเกี่ยวข้องกับบางอย่างที่สุดแสนจะอันตรายภายในห้วงแห่งความว่างเปล่า เช่นนั้นไปชิวหอรานจึงให้ความสนใจกับเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน เขาแกะสลักวัตถุเวทสื่อสารไว้บนกะโหลกของจื้อเซียนก่อนจะใช้คริสตัลสื่อสารพูดคุยกับเขาผ่านห้วงแห่งความว่างเปล่าเป็นครั้งคราวเพื่อสอบถามสถานการณ์ปัจจุบัน ในทำนองเดียวกันหากผู้เชี่ยวชาญด้านซากโบราณพบบางอย่างหรือเกิดเรื่องไม่คาดฝัน จื้อเซียนยังสามารถใช้วัตถุเวทสื่อสารนี้เพื่อขอความช่วยเหลือจากเขาได้ บทที่ 528 อาข้ากำลังจะตาย หลังจากพูดคุยกับจื้อเซียนสักครู่หนึ่ง ทุกสิ่งก็เป็นไปด้วยดีไปชิวหอรานจึงวางสายก่อนจะบิดเอวอย่างเกียจคร้านแล้วเดินออกจากบ้าน นับตั้งแต่การต่อสู้อันดุเดือดภายในราชสำนักหุ่นกลไปชิวหอรานก็กลับมาอยู่บ้านกว่าหลายร้อยปีแล้ว ในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมาในมุมหนึ่งเขาทำงานหนักอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อกลั่นลมปราณที่แท้จริง โดยพยายามออกแบบคฤหาสน์สีม่วงประดิษฐ์เพื่อรองรับปฐมวิญญาณประดิษฐ์ด้วย แต่ในอีกมุมหนึ่งเนื่องจากมหาเทพหุ่นกลองค์ใหม่ยังห่างไกลจากความเป็นผู้ใหญ่นัก และยังพยายามดูดซับย่อยสิ่งที่มหาเทพหุ่นกลองค์เก่าทิ้งเอาไว้ ทุกสิ่งล้วนยิ่งใหญ่และจนถึงตอนนี้ช่างฝีมือเซียนของห้องทดลองเซียนยังไม่สามารถออกแบบสิ่งใดได้ ยิ่งไปกว่านั้นไปชิวหอรานก็ฝึกฝนตนเองเช่นกัน เขาไม่ต้องหาที่หลบภัยใดเลยและเข้าสู่สมาธินานกว่าร้อยปีชนิดที่ไม่คิดจะออกมาจนกว่าจะเกิดฤทธิ์สีดวงทวาร ดังนั้นชายหนุ่มจึงใช้ชีวิตอย่างเรียบเรื่อยในทุกวัน หากไม่ขลุกอยู่แต่ในห้องก็ใช้เวลากับภรรยาแล้ว เขายังนอนขี้เกียจเป็นอัมพาตเมื่ออยู่ที่บ้าน ราวกับเป็นถังรั่วเวยคนที่สอง ในวันที่สองไปชิวหอรานตื่นแต่เช้า แม้ว่าเมื่อคืนจะทำงานอย่างหนักทั้งคืน แต่ตอนนี้เขาแทบไม่ได้ออกกำลังกายเลย ดังนั้นเขาจึงนอนบิดอยู่บนเตียง เนิ่นนานกว่าจะลุกได้ หลังจากที่ปลุกแม่นางน้อยข้างกาย ทั้งครอบครัวอาบน้ำก่อนจะไปรวมตัวกันที่ลานบ้าน จากนั้นจึงออกเดินทางสู่แดนเซียน ก่อนอื่นพวกเขาเข้าสู่อาณาจักรเซียนกลางเพื่อไปรับไปซี่เซียงที่ศึกษาอยู่กับเทพีอีกาสามขา จากนั้นค่อยเดินทางสู่อาณาจักรเซียนทิศเหนือร่วมกัน ก่อนหน้านี้ไปชิวหอรานและครอบครัวของเขาไม่เคยเข้าสู่อาณาจักรเซียนทางเหนือ และอาณาจักรเซียนทั้งห้าแม้ว่าโดยทั่วไปแล้วทุกพื้นที่ล้วนแต่มีกลิ่นอายแห่งเซียน แต่สุดท้ายแล้วสถานที่แต่ละแห่งก็มีลักษณะเฉพาะของตนเอง อาณาจักรเซียนตะวันออกอยู่ใกล้กับโลกมนุษย์มากที่สุด อาณาจักรเซียนกลางมีสวรรค์36 ชั้นเป็นสถานที่ที่เหล่าเซียนประทับใจและชื่นชอบที่สุด อาณาจักรเซียนใต้นั้นเปรียบเสมือนสนามรบ บรรยากาศและประเพณีต่างๆล้วนป่าเถื่อนส่วนผู้ฝึกตนในอาณาจักรเซียนตะวันตกนั้นเก่งกาจด้านการใช้อาวุธ และการค้าอาวุธก็ได้รับการพัฒนามากด้วยเช่นกัน สำหรับอาณาจักรเซียนเหนือเนื่องจากอดีตจักรพรรดิเซียนเหนือชอบแม่น้ำและหิมะ มันจึงมีระบบน้ำที่ดีและอุณหภูมิก็ต่ำตลอดทั้งปีและยังมีสัตว์เทพเจ้ามากมายที่เกิดมาพร้อมกับพลังเหนือธรรมชาติ อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิไม่อาจทำร้ายผู้ฝึกตนแห่งอาณาจักรเซียนเหนือได้ หิมะตรงหน้าทำให้อาณาจักรเซียนเหนืองดงามเป็นอันดับหนึ่งในแดนเซียนทั้งห้า การท่องเที่ยวในสถานที่แห่งนี้ได้รับการพัฒนาอย่างยิ่ง มีเซียนมากมายเข้าพักในทุกโรงเตี๊ยม อีกทั้งยังมีบ่อน้ำพุร้อนวิญญาณที่ถูกสร้างขึ้นเป็นพิเศษ ช่วยเหลือเรื่องระดับการฝึกฝนได้ด้วย และเนื่องจากจักรพรรดิเซียนคนก่อนกำลังถูกทรมานอยู่ในปรโลก นางเคยเป็นผู้ที่รักความงามและดูแลร่างกายตนเองอยู่เสมอครั้งหนึ่งจึงเคยสร้างคาถาเยาว์วัยขึ้นในอาณาจักรเซียนเหนือ ดังนั้นภายในดินแดนแห่งนี้ส่วนมากจึงเต็มไปด้วยบุรุษผู้สง่าและสตรีงดงาม บุรุษสง่างามและสตรีงดงามนี้หมายถึง ผู้ชายที่หล่อเหลาและหญิงสาวใบหน้างามงด แต่อย่างไรก็ตามในอาณาจักรเซียนใต้ยังมีชายชราจำนวนมากที่มีใบหน้าหล่อเหลาสองสามคน พวกเขาเหล่านั้นถืออาวุธสังหารครบมือก่อนจะกล่าวทักทายสมาชิกร่วมเผ่าพันธุ์อย่างจริงใจเมื่อเริ่มต่อสู้กัน ไปลี่ตระเตรียมทุกสิ่งแล้วก่อนที่ไปชิวหอรานจะมาถึง ชายผู้นี้หยุดยั้งการฝึกฝนจนกระทั่งเขาเมื่อเข้าสู่ขั้นสูงสุดของอาณาจักรสมุทร ก่อนที่เขาจะทะลวงผ่านขึ้นไปนอกจากนี้ด้วยความสามารถของจักรพรรดิเซียนองค์แรกแล้ว การกลับชาติมาเกิดคราวนี้การฝึกฝนของเขาย่อมแข็งแกร่งขึ้นมาก พลังในการต่อสู้จึงเพิ่มขึ้นเอาย่างก้าวกระโดด ดังนั้นในไม่ช้าเขาจึงสร้างรากฐานได้ในอาณาจักรเซียนทิศเหนือ และเริ่มมีชื่อเสียงในสวรรค์ทั้ง9ชั้นของทิศเหนือ ทันทีที่ครอบครัวของไปชิวหอรานลงจากเรือเหาะสมาชิกของคณะภาพยนตร์ของไปลี่ก็ออกมาต้อนรับพวกเขาทุกคนและพาไปยังโรงเตี๊ยมที่มีน้ำพุร้อนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในอาณาจักรเซียนทิศเหนือ เมื่อพวกเขามาถึงกระเป๋าเดินทางทั้งหมดถูกจัดเก็บในที่สุดไปชิวหอรานและทุกคนก็ได้พบกับไปลี่ที่เติบโตขึ้นแล้ว ท่านอาจารย์ช่วยข้าด้วยครั้งแรกที่เขาเห็นไปชิวหอรานไปลี่ไม่สนใจภรรยาของตนเองและคณะละครเขาเหยียดมือออกไปโอบต้นขาของไปชิวหอรานพร้อมคุกเข่าลงบนพื้น ออกไปอย่ามารัดขาข้าเช่นนี้ไปชิวหอรานออกแรงเตะไปลี่พุ่งทะยานลอยไปในอากาศจากนั้นเขาก็ถอยกลับพร้อมนั่งลงในเก้าอี้อย่างรวดเร็วและแสร้งทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น เวลานี้เจียงหลานกระซิบกับบุตรสาวที่นางอุ้มเอาไว้ ซี่เซียงระวังให้ดีบุคคลที่ท่านพ่อเจ้าเพิ่งขับไล่ไปเมื่อครู่นี้คือพี่ชายที่สองของเจ้าเขาเจ้าชู้นักอย่าได้อยู่ใกล้เขาเชียว ท่านอาจารย์เมื่อได้ยินเช่นนี้ไปลี่ทุบหน้าอกพร้อมกระทืบเท้า ดูเหมือนท่านจะมองข้าในแง่ร้ายเกินไปเจ้ามักจะมีวิธีเมื่อเจ้าต้องการทำการค้า เจียงหลานขยิบตาและเวลานี้ข้ากำลังสั่งสอนบุตรสาวกล่าวตามตรงข้าไม่รังเกียจเจ้าและข้าก็ไม่รังเกียจชิวหอรานหากเขาจะมีภรรยามากกว่านี้แต่ซี่เซียงเป็นบุตรสาวของข้าและในฐานะที่ข้าเป็นมารดาจึงไม่อาจอดทนได้การกระทำของเจียงหลานยังเป็นการเตือนไปชิวหอรานด้วยเวลานี้ใบหน้าของบุรุษผมขาวเผยความน่าหวาดกลัวยิ่งกว่าวิญญาณอสูรร้ายและเขาเหมาะสมยิ่งกับนามของจักรพรรดิภูตผีภายใต้สายตาที่น่าเกรงขามเขาเดินตรงเข้าหาไปลี่พร้อมกับวางมือบนไหล่อีกฝ่าย หากข้าทราบว่ามีเรื่องเช่นนั้นเกิดขึ้นในอนาคตเจ้าจะได้กลับชาติมาเกิดอีกครั้งเข้าใจหรือไม่ ข้าเข้าใจข้าเข้าใจแล้วข้าทราบว่าควรทำเช่นไรข้าไม่อยากตายอีกแล้ว ศีรษะของไปลี่สั่นราวกับผีเข้าเขารีบกล่าวทันที ท่านอาจารย์ข้าไม่มีแม้แต่หลักประกันสำหรับชีวิตตนเองแล้วเหตุใดข้าจึงต้องกระทำเช่นนั้น ไปชิวหอรานยืดตัวตรงพร้อมกับมองไปรอบๆเขาพบเจอสตรีมากมายซึ่งนั่งอยู่รอบนอกจากลู่เยโวเอ๋อไรที่เคยพบยังมีอีก 2-3 คนที่เขาทราบแล้วบางคนมีเสน่ห์บางคนน่ารักบางคนอวบบางคนผอมแต่ละคนมีความโดดเด่นของตนเอง เขากล่าวคำออกไปเพื่ออธิบายทุกสิ่งไปลี่รู้สึกอับอายเล็กน้อยแต่มันคือความจำเป็น หลังจากเงียบไปเนิ่นนานไปลี่จึงกล่าวขึ้นอีกครั้ง ท่านอาจารย์ท่านต้องช่วยข้าแล้วท่านคือผู้เดียวในโลกใบนี้ที่จะช่วยเหลือข้าได้ มันขึ้นอยู่กับว่าเจ้าสมควรได้รับความช่วยเหลือหรือไม่ ไปชิวหอรานชี้หน้าของไปลี่พร้อมกล่าวอย่างขุ่นเคือง เมื่อเห็นท่าทางเช่นนี้ลู่เยโวเอ๋อไรที่เคยพบกับไปชิวหอรานไม่สะทกสะท้านใดแต่ภรรยาคนอื่นๆอดไม่ได้ที่จะเริ่มคาดเดาตัวตนของไปชิวหอราน เหนือสิ่งอื่นใดมีจักรพรรดิเซียนเคยมาที่อาณาจักรเซียนเหนือก่อนหน้านี้และจักรพรรดิเซียนผู้นั้นก็ปฏิบัติกับสามีของพวกนางด้วยความเคารพอย่างยิ่งทั้งยังเปี่ยมไปด้วยความนอบน้อม หลังจากสั่งสอนบทเรียนให้กับไปลี่แล้วไปชิวหอรานเอามือไพล่หลังพร้อมคิดหาวิธีการแก้ปัญหา แต่เขาเป็นคนโง่เขลาในเรื่องความรักโดยปกติแล้วเขาเพียงแค่รอให้เจียงหลานและภรรยาคนอื่นร้องขอเขาจึงค่อยตอบสนองให้ดีที่สุดดังนั้นหลังจากไตร่ตรองอยู่นานไปชิวหอรานก็กล่าวถึงอย่างลังเล แล้วตอนนี้เจ้าแข็งแกร่งเพียงใดแล้วเหตุใดจึงไม่อาจเอาชนะพวกนางได้ เอ๋ไปลี่ปิดใบหน้าของตนเองเมื่อได้ยินเช่นนั้นก่อนจะเอนหลังล้มลงอย่างสิ้นหวัง ข้ากำลังจะตายแล้วหากเจ้าต้องการหลีกเลี่ยงหายนะความจริงแล้วข้าก็พอจะมีแผนอยู่บ้าง ในเวลานี้ซูเซียงเสวิยอในชุดคลุมสีขาวกล่าวขึ้นดูเหมือนว่าท้องของนางเริ่มป่องออกมาเล็กน้อย เวทคัมทูโนเวลบทที่529ภารกิจของโลกแห่งเซียนทันทีที่ได้ยินคำพูดของซูเซียงเสวิยอไปลี่ก็ยินดียิ่งพร้อมโค้งคำนับแล้วกล่าวว่า ท่านอาจารย์ที่สองโปรดชี้แนะแก่ข้าซูเซียงเสวิยอเหลือบมองผู้คนโดยรอบพร้อมกับภรรยาใหม่ของเขาที่เพิ่งได้พบก่อนจะกล่าวถามว่า แน่ใจหรือว่าเราจะพูดคุยกันที่นี่ ไปลี่ลุกขึ้นพร้อมกับคณะละครทั้งหมดที่ออกไป เหลือเพียงลู่เยว่เอ๋อไรและคนอื่นๆ ซูเซียงเสวี่ยเห็นว่าทุกคนจากไปแล้ว นางจึงบอกไปลี่เกี่ยวกับแผนการที่มี หลังจากได้รับฟังไปลี่ก็ยินดีอย่างยิ่งและกล่าวว่า ภรรยาที่สองของท่านอาจารย์นับว่ามีพรสวรรค์นักแล้ว หยุดพล่ามเสีย ซูเซียงเสวี่ยชำเลืองมองสามีของตนด้วยแววตาซับซ้อนราวกับนางเพิ่งเอาชนะศัตรูทรงพลังได้หลังจากประสบสงครามนับทศวรรษ หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้พบเจอกันโดยบังเอิญในอีกหลายปีต่อมา ก่อนจะถอนหายใจออกแผ่วเบา ทุกคนออกไปก่อน ข้าคิดว่าความคิดของเจ้ายังไม่ดีเท่ากับของข้า ซึ่งสามารถรักษาที่ต้นเหตุได้ ไปชิวหอรานกางมือพร้อมกล่าวต่อ วิธีการของเซียงเสวี่ยไม่มีอะไรมากไปกว่าการเปลี่ยนโทษประหารให้กลายเป็นรอลงอาญาเท่านั้น อาวุโสชิวหอรานท่านคิดจะเอาชนะพวกเราในอนาคตด้วยหรือไม่ หลีจินเหยากล่าวแทรกขึ้นมา ความรุนแรงในครอบครัวนับว่าเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ ข้าจึงคิดว่าวิธีแก้ปัญหาของเซียงเสวี่ยจึงดีมาก ไปชิวหอรานเปลี่ยนคำพูดทันทีเช่นนั้นก็ดีแล้ว ข้าพอใจมากแล้วที่สามารถเปลี่ยนความตายด้วยไหวพริบอันชาญฉลาดนี้ ข้าจะสามารถหาช่องว่างเพื่อจัดการเรื่องราวต่อไปได้อย่างแน่นอน ไปลี่กล่าวออกมาอย่างมั่นใจ อย่างไรต้องขอบคุณภรรยาที่สองของท่านอาจารย์แล้ว เขาโค้งคำนับซูเซียงเสวี่ยและเดินไปที่ประตูราวกับพร้อมจะเริ่มดำเนินแผนการในทันที ไปชิวหอรานและคนอื่นๆได้ยินเสียงของไปลี่ตะโกนออกไป บรรทัดตรงนี้เขียนเช่นนี้ได้อย่างไร บอกกี่คราวแล้วว่าให้ดัดแปลงให้ลื่นไหลมิใช่เรียบเรียงมั่วซั่วเช่นนี้ อีกทั้งมุกตลกมันไม่ใช่การใส่เรื่องไร้สาระลงไป กลับไปแก้ไขใหม่เดี๋ยวนี้ ไปชิวหอรานและซูเซียงเสวี่ยมองหน้ากัน ข้าคิดว่า ไปชิวหอรานกล่าวกับซูเซียงเสวี่ยว่า หลังจากบุตรชายของเราถือกำเนิด เราต้องกันเขาให้ห่างจากพี่ชายผู้นี้ ซูเซียงเสวี่ยสัมผัสท้องส่วนล่างพร้อมพยักหน้าเห็นด้วย จุลภาค ไม่กี่วันถัดมาไปชิวหอรานพาภรรยาและบุตรสาวของเขาพร้อมด้วยศิษย์สายตรงอกแบน ภายใต้การจัดการของไปลี่พวกเขาจึงมีช่วงเวลาที่ดีในอาณาจักรเซียนเหนือแห่งนี้ ในช่วงเวลานี้อุปสรรคชั่วร้ายของไปลี่ที่สร้างไว้เมื่อชาติก่อนนวลกลับมาหาเขาอีกครั้ง พวกนางคิดรื้อฟื้นคืนความสัมพันธ์ และไปลี่ยังคงใช้เคล็ดลับที่ซูเซียงเสวี่ยมอบให้เพื่อจัดการกับพวกนาง กลยุทธ์ของซูเซียงเสวียคือให้เขาจัดการกับพวกนางทีละคนเพื่อชดเชย มันเรียบง่ายและหยาบโลนมากจึงไม่มีอะไรสามารถหลีกเลี่ยงได้ เพราะท้ายที่สุดแล้วไปลี่หาใช่ชายไร้เรี่ยวแรง อย่างไรก็ตามจากข้อมูลของซูเซียงเสวี่ยการจัดการกับหนึ่งคนอย่างถึงที่สุดในคืนเดียวย่อมดีกว่าการจัดการกับนางสนมทั้ง72คนในคืนเดียว ไปลี่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างยิ่ง ดังนั้นนับตั้งแต่เขาได้เผชิญหน้ากับนางสนมของจักรพรรดิเซียนองค์แรก เขาจึงพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อให้นางสนมแต่ละคนพึงพอใจ ขณะที่เขากำลังจัดการกับนางสนมของตนเอง ไปชิวหอรานและเจียงหลานจะพาไปซี่เซียงไปอยู่ใกล้ๆและปฏิบัติต่อสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังแสดงราวกับรับชมละครรัก และยังสอนให้ไปซี่เซียงเลือกสรรคู่หูของตนให้ดีในอนาคต แน่นอนว่าระหว่างรับชมละครรักไปซี่เซียงยังใช้ความสามารถของนางเพื่อสร้างปัญหาให้กับเขาเสมอ หลายร้อยปีผ่านไปพลังเหนือธรรมชาติของไปซี่เซียงก้าวหน้าไปอย่างมาก ทั้งความสามารถความคิดทุกสิ่งล้วนเติบโตอย่างก้าวกระโดด แต่ด้วยนิสัยของนางยังคงซุกซนเช่นเคย อีกทั้งรูปร่างของนางก็ยังเจริญเติบโตช้ามาก จึงต้องใช้เวลาอีก 200-300 ปีจึงจะสามารถใช้คำว่าหญิงสาวได้ ตอนนี้ไปชิวหอรานสามารถอุ้มนางวางบนตักได้โดยไม่ต้องอึดอัดใจ เพียงแต่ความแตกต่างจากไปซี่เซียงก็คือบุตรในท้องของซูเซียงเสวิยอนั้นเติบโตอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องแปลกมากที่จะบอกว่าซูเซียงเสวิยอเป็นมนุษย์ครึ่งอสูร อย่างไรก็ตามด้วยความช่วยเหลือของไปชิวหอราน นางฝึกฝนหนึ่งวิญญาณสองร่างกายเสร็จสิ้นแล้ว นางจึงแยกร่างมนุษย์ออกจากร่างอสูรโดยสมบูรณ์ ดังนั้นจึงควรนับว่านางคือเผ่าพันธุ์มนุษย์และเผ่าพันธุ์อสูรที่สมบูรณ์ไปพร้อมๆกัน แต่คราวนี้บางทีร่างกายของทารกน้อยอาจจะแปลกประหลาดเกินไป อาจจะไม่ใช่ร่างกายมนุษย์ที่กำลังตั้งครรภ์แต่เป็นร่างอสูรของซูเซียงเสวิยอแทน ตอนนี้ซูเซียงเสวิยอจึงไม่มีทางเลือกนอกจากใช้รูปลักษณ์อสูรในการเดินเตร็ดเตร่ไปมาด้านนอก แน่นอนว่าบุตรในครรภ์ของทั้งสองจึงเป็นสายเลือดผสมของสวรรค์ริษยาและเผ่าอสูรโดยสมบูรณ์ แม้ซูเซียงเสวิยอจะเป็นราชวงศ์สายโลหิตบริสุทธิ์ของเผ่าอสูร แต่เผ่าอสูรก็ยังอ่อนแอกว่าเทพเจ้าที่มีความแข็งแกร่งตั้งแต่กำเนิด ดังนั้นบุตรชายของไปชิวหอรานจึงพัฒนาได้รวดเร็วยิ่งกว่าพี่สาวของเขา ปัจจุบันท้องของซูเซียงเสวิยอนูนออกมาแล้ว และคาดว่าจะมีสมาชิกใหม่เกิดในตระกูลเหล่าไปในไม่ช้านี้ ทั้งครอบครัวล้วนตั้งตารอแม้แต่ไปซี่เซียงยังกระตือรือร้นที่จะเป็นพี่สาวที่ดี แน่นอนว่าบิดามารดาอย่างไปชิวหอรานและเจียงหลานคาดหวังเพียงว่าไปซี่เซียงจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น หลังจากได้กลายเป็นพี่สาวนางไม่ควรจะใช้ความสามารถของตนเองเพื่อกลั่นแกล้งน้องชายหรือกระทำสิ่งที่ไม่สมควร อย่างน้อยก็อย่าได้ผนึกคนที่เกลียดไว้ในบ่ออาจมของโลกมนุษย์ก็เพียงพอ หลังจากเดินทางในอาณาจักรเซียนเหนือมาสักระยะหนึ่ง ต่อให้ไปลี่จะอยู่ในสภาพเช่นนี้แล้วอย่างไร สุดท้ายแล้ว ชีวประวัติของจักรพรรดิเซียนสู้หัว นั้นต้องใช้เวลายาวนานหลายปีดังนั้นหลังจากไปชิวหอรานและคนอื่นๆสนุกสนานในอาณาจักรเซียนเหนือเพียงพอแล้ว เขาจึงกล่าวคำลากับไปลี่และคนอื่นๆเพื่อเตรียมตัวกลับบ้าน แต่เมื่อไปชิวหอรานและคนอื่นๆส่งไปซี่เซียงกลับสู่อ้อมอกเทพีซีเหอ ทันใดนั้นโรงหลอมเหล็กสวรรค์ซึ่งเป็นสถานที่ที่แยกย่อยออกมาจากโรงงานเซียนส่งก็คนมาบอกกล่าวข่าวดีกับไปชิวหอราน ไปชิวหอรานขอให้เจียงหลานและคนอื่นๆกลับบ้านไปก่อนขณะที่เขาและชายคนนั้นมุ่งหน้าสู่โรงหลอมเหล็กสวรรค์และได้พบกับบุคคลที่รับผิดชอบ ปัจจุบันคนที่ดูแลโรงหลอมเหล็กสวรรค์เป็นช่างฝีมือผู้มีใบหน้าหล่อเหลานามว่าอวีเหเรนอฮานชายผู้นี้มีใบหน้าราวกับหยกอย่างแท้จริง อีกทั้งยังเป็นช่างฝีมือที่เก่งกาจมากในอดีต เมื่อเห็นไปชิวหอรานตรงเข้ามาอวีเหเรนอฮานก็เดินตรงเข้าหาพร้อมกับส่งกล่องใบใหญ่ให้ไปชิวหอรานอย่างอ่อนน้อม บรรพชนกระบี่เราได้ออกแบบสิ่งที่ท่านต้องการเรียบร้อยแล้วขอรับ ไปชิวหอรานเปิดกล่องและเห็นว่าภายในมีโครงสร้างเชิงพื้นที่ที่แปลกประหลาด ภาพวาดภายใต้การออกแบบทั้งภายในและนอก วัสดุต่างๆล้วนแต่เป็นสิ่งประณีตบรรจงทั้งหมดถูกบรรจุไว้อย่างแน่นหนา และเรียงทับซ้อนกันจนไร้ที่ว่าง ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของเจ้าแล้ว ไปชิวหอรานปิดกล่องพร้อมกับถอนหายใจแผ่วเบา หลังจากนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้า มันไม่ดีนักหากจะให้พวกเจ้าทำงานหนักเพื่อข้ามากเกินไป ท่านบรรพชนกระบี่อย่าได้เกรงใจ หากไม่มีท่านพวกเราคงไม่อาจเอาชนะเทพจักรกลได้ และเราจะไม่ได้รับทักษะพลังแห่งยันที่มีประโยชน์มากมายเหล่านี้ได้เลย อวีเหเรนอฮานกล่าวเคร่งขรึม ยิ่งไปกว่านั้นหากเราสามารถให้คนจากโรงหลอมเหล็กสวรรค์เข้าร่วมในการปรับแต่งคราวนี้ได้ เราก็จะได้รับทักษะความรู้มากมายจากมัน ในอนาคตเราอาจจะสามารถพัฒนาหุ่นกลจักรพรรดิในโลกแห่งเซียนง่ายขึ้น เช่นนั้นข้าจึงอยากร้องขอท่านบรรพชนกระบี่ว่าพวกเราขอเข้าร่วมแผนการนี้ได้หรือไม่ บทที่ 530 วิถีสวรรค์และมหาเทพหุ่นกลองค์ใหม่ขอเข้าร่วม หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว ในที่สุดไปชิวหอรานจึงยอมรับคำขอของงอวีเหเรนอฮาน ความจริงแล้วเขารู้สึกอับอายเล็กน้อยที่ปล่อยให้ช่างฝีมือแห่งโรงหลอมเหล็กสวรรค์ทุกคนในแดนเซียนทำงานอย่างหนักเพื่อนำของเล่นมาให้เขาแต่อย่างไรแล้วของเล่นที่เขาต้องการนี้เป็นโครงการใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และอาจจะไม่มีวันได้พบเจออีกในอนาคต การออกแบบและโครงสร้างของมันหากได้ช่างฝีมือเซียนเหล่านี้ร่วมลงมือ มันน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อความก้าวหน้าในเส้นทางอาชีพของพวกเขา หลังจากได้รับความยินยอมจากไปชิวหอรานแล้ว อวีเหเรนอฮานจึงเริ่มเขียนจดหมายทันทีเพื่อขอความเห็นชอบจากจักรพรรดิเซียน แน่นอนว่าเล่อเจิ้นเทียนย่อมไม่คัดค้านใดๆหลังจากที่ไปชิวหอรานเรียนรู้การสร้างสิ่งต่างๆในความว่างเปล่าแล้วเขาก็ไม่ต้องการให้โลกแห่งเซียนต้องไปหยิบยืมสิ่งนั้นจากคนอื่นซึ่งเป็นเรื่องที่ดีหากช่างฝีมือเซียนเหล่านี้มีโอกาสได้เรียนรู้ แม้ว่าสิ่งนี้จะทำให้แผนเดินของโลกแห่งเซียนและมหาเทพหุ่นกลองค์ใหม่ที่ต้องการจะเพิ่มกำลังผลิตหุ่นกลจักรพรรดิของแดนเซียนช้าลงแต่หลังจากที่ช่างฝีมือเซียนเหล่านี้ได้เรียนรู้หุ่นกลจักรพรรดิที่พวกเขากำลังจะสร้างขึ้นถัดจากนี้ย่อมทรงพลังกว่าที่เป็นอยู่อย่างแน่นอน ตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในแดนเซียนดังนั้นจึงเป็นเรื่องดีหากภูมิปัญญาจะไต่เต้าขึ้นไปสร้างกองกำลังที่ภักดีไว้ก่อนเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ดังนั้นไปชิวหอรานจึงออกจากแดนเซียนพร้อมกับกลุ่มช่างฝีมือเซียนเขามาหยุดอยู่ที่ส่วนที่กว้างที่สุดของแม่น้ำแห่งความว่างเปล่าที่อยู่ใกล้เคียงกับแดนเซียนอย่างไรแล้วสิ่งที่เขาต้องการนั้นยิ่งใหญ่ความกว้างของอาณาจักรเซียนกลางอาจจะไม่เพียงพอสุดท้ายแล้วเขามองว่าสถานที่แห่งนั้นแคบเกินไปที่จะสร้างของเล่นชิ้นนี้ ดังนั้นไปชิวหอรานจึงเลือกสถานที่เป็นแม่น้ำแห่งความว่างเปล่านี้นี่คือพลังไร้ขอบเขตและไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะขาดพลังงานในการสร้างสิ่งต่างๆ ไปชิวหอรานเดินทางไปยังปรโลกและออกคำสั่งในฐานะจักรพรรดิภูตผีก่อนจะเชิญผู้เชี่ยวชาญที่ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งปรโลกเข้าร่วมปฏิบัติการ เหล่าเซียนและภูตผีมาถึงริมฝั่งแม่น้ำแห่งความว่างเปล่าพร้อมกันและไปชิวหอรานชักกระบี่ออกจากฝักเพื่อเปิดช่องว่างชั่วคราวให้ทุกคนอยู่อาศัยจากนั้นผู้เชี่ยวชาญที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็เริ่มหารือกันในความว่างเปล่าไร้ขอบเขตพวกเขาเริ่มประชุมทันทีว่าควรจะออกแบบโรงหล่อบนสถานที่แห่งนี้อย่างไร ไปชิวหอรานเข้าร่วมประชุมด้วยเช่นกันนอกเหนือจากเหล่าไปแล้วทุกคนล้วนแต่เป็นเซียนและไม่ได้สัมผัสกับอาหารมาเนิ่นนานดังนั้นพวกเขาจึงไม่กินหรือดื่มสิ่งใดเลยเป็นเวลาหลายเดือนจนกระทั่งความคิดทั้งหมดที่บรรลุร่วมกันเริ่มก่อตัวขึ้นเป็นรูปร่างขึ้นมา สำหรับเซียนการหล่อยุทธภัณฑ์นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในแง่ของอุปกรณ์แล้วช่างเซียนและช่างภูตผีที่มารวมตัวกันล้วนแต่มีทักษะไร้ผู้ใดเทียบอีกทั้งยังไม่เคยมีเครื่องจักรที่ยิ่งใหญ่เท่านี้มาก่อนและยังไม่มีชุดอุปกรณ์ที่จะสามารถเข้ากันได้ทุกสิ่งจึงต้องถูกสร้างขึ้นใหม่เท่านั้น สำหรับประเด็นนี้ไปชิวหอรานใช้วิธีของเขาเพื่อชดเชยส่วนที่ขาด เวลานี้สำหรับโรงหลอมสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่มีอะไรมากไปกว่าวัสดุในการหลอมและพลังการยิงของอุปกรณ์หลอม ยิ่งขนาดของสิ่งที่ต้องการสร้างใหญ่เท่าใดวัสดุที่ต้องการก็ยิ่งบ้าคลั่งมากเท่านั้นวัสดุบนหุ่นกลจักรพรรดินั้นหายากและราคาแพงยิ่งกว่าหุ่นกลธรรมดาทั่วไป หุ่นกลจักรพรรดิภายในราชสำนักหุ่นกลได้รับการขัดเกลาอย่างเชื่องช้าทีละตัวด้วยเตาหลอมกลไกภายในแกนกลางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเตาหลอมมีดวงดาวถูกใช้เป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้และเพลิงแห่งดวงดาราถูกใช้เพื่อขัดเกลาวัสดุทั้งหมดอย่างช้าๆทั้งหมดนี้ถูกคิดค้นโดยมหาเทพหุ่นกลคนเก่า แม้มหาเทพหุ่นกลจะเป็นผู้ควบคุมเตาหลอมด้วยตนเองแต่ก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยกว่าหลายพันปีตั้งแต่ออกแบบจนเสร็จสิ้น นอกเหนือจากหุ่นกลล้าสมัยเพียงไม่กี่ตัวที่ผลิตขึ้นเมื่อครั้งมหาเทพหุ่นกลเพิ่งถือกำเนิดมหาเทพหุ่นกลปกครองราชสำนักหุ่นกลมานานนับหมื่นปีจนมีการผลิตหุ่นกลจักรพรรดิเพียง10ตัวเท่านั้น และสิ่งที่ไปชิวหอรานต้องการนั้นยากเย็นและบ้าคลั่งยิ่งกว่าหุ่นกลจักรพรรดิเสียอีกเมื่อเทียบกับหุ่นกลจักรพรรดิของมหาเทพหุ่นกลองค์เก่าแล้วมันเทียบได้เพียงเศษเสี้ยวของไปชิวหอรานเท่านั้น ดังนั้นแม้ว่าวัสดุจะถูกหลอมด้วยเพลิงแห่งดวงดารามันก็ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของไปชิวหอรานได้เช่นนั้นเขาจึงต้องหาแหล่งกำเนิดพลังงานที่ทรงพลังยิ่งกว่า ช่างฝีมือผู้คลั่งไคล้กระหายความรู้เหล่านี้มุ่งเป้าไปที่จุดเดียวกันจึงเกิดความน่าสะพรึงกลัวขึ้นคือพวกเขาต้องการใช้การระเบิดของพลังมหาศาลที่สามารถดับสูญดาวเคราะห์ดวงหนึ่งให้เป็นเชื้อเพลิงของเตาหลอมใหม่นี้ ราชสำนักหุ่นกลใช้ดวงดาวเป็นเชื้อเพลิงสำหรับเตาหลอมดังนั้นโลกแห่งเซียนจึงจะใช้ดาวเคราะห์ดวงใหญ่เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเตาหลอมและใช้เพลิงปฐมภูมิของโลกและเพลิงแห่งการดับสูญของโลกเพื่อปรับปรุงวัสดุส่วนประกอบของหุ่นกลตัวนี้ ทันทีที่ความคิดนี้ถูกเสนอช่างฝีมือเซียนทั้งหมดทราบดีว่ามันบ้าเกินไปแต่พวกเขาก็กระหายที่จะลิ้มลอง ช่างฝีมือเซียนเหล่านี้พูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่ง และหลังจากเพลิดเพลินกับแรงบันดาลใจอันบ้าระห่ำนี้ พวกเขาก็เตรียมที่จะเปลี่ยนแนวคิดให้ไปสู่สิ่งใหม่ แต่เวลานี้ไปชิวหอรานฟังการสนทนาของพวกเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวว่า ข้าคิดว่ามันใช้ได้ หืม อวีเฮเรนอฮานและคนอื่นๆเผยความประหลาดใจเมื่อได้ยิน ในความหมายของบรรพชนกระบี่คือ แต่ด้วยภูมิปัญญาปัจจุบันและความแข็งแกร่งของโลกแห่งเซียน มันยังล้าหลังเกินที่จะใช้โลกทั้งใบเป็นเชื้อเพลิง ภูมิปัญญาในโลกแห่งเซียนยังห่างไกลจากเกณฑ์ที่ข้าต้องการ แต่อย่างไรข้าก็อยากจะลองดู ไปชิวหอรานแต่คางพร้อมกับครุ่นคิดบางอย่าง หากรวมกับคัมภีร์เทพมันอาจจะได้ผล บรรพชนกระบี่นับว่าหลักแหลมนัก ช่างฝีมือทั้งหมดถึงกับเปี่ยมความสุข เพราะสำหรับช่างฝีมือแล้วหากพวกเขาสามารถก่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ แม้จะได้รับผิดชอบเพียงสกรูตัวเดียว มันก็เพียงพอแล้วที่พวกเขาจะเอาเรื่องนี้คุยโวไปตลอดชีวิต ดังนั้นทุกคนแทบจะเข้าไปล้อมรอบไปชิวหอรานและเริ่มหารือเกี่ยวกับความยุ่งยากและข้อควรระวังเกี่ยวกับกระบวนการสร้างเตาหลอมโลหะบนสถานที่แห่งนี้ จุลภาค หลังจากหารือและไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนแล้ว ด้วยความช่วยเหลือจากช่างฝีมือเหล่านี้ ไปชิวหอรานก็เริ่มเป็นผู้นำในการก่อตั้งโรงหลอมพิเศษที่ไม่เหมือนใครภายในความว่างเปล่าอันไกลโพ้น ปัจจุบันเขาสัมผัสได้ว่าบุตรชายใกล้จะคลอดเต็มที และไม่รู้ว่าจะต้องยุ่งกับเรื่องของเด็กชายผู้นั้นไปอีกกี่ปี ไปชิวหอรานจึงเริ่มจารึกคัมภีร์เทพขอองค์การเร่งเวลาอย่างเด็ดขาด ปรับความเร็วและเปิดการใช้งานการเร่งเวลา การกระทำของเขาดึงดูดความสนใจของวิถีสวรรค์มาก แต่วิถีสวรรค์ในปัจจุบันถูกไปชิวหอรานทำให้เชื่องแล้ว ดังนั้นเมื่อไปชิวหอรานสัมผัสได้ว่ากำลังถูกรุกรานโดยมัน ไปชิวหอรานก็ไม่คิดหยุดยั้งหรือสนใจมากนัก วิถีสวรรค์แทรกซึมเข้ามาเพื่อรับชมว่าพวกเขากำลังทำสิ่งใด แต่เมื่อทราบแล้วมันก็ถอยกลับไปทันที หลังจากนั้น 1-2 เดือนวิถีสวรรค์ก็กลับมาพร้อมกับมหาเทพหุ่นกลองค์ใหม่เพื่อขอร้องให้ไปชิวหอรานอนุมัติให้พวกมันเข้าร่วมแผนการนี้